นี่คือภายในปราสาทไม้สัจธรรมนะคะ ปราสาทไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช้เวลาการสร้างถึง 39 ปี วันนี้วันที่ 25 กันยายน 2563 ค่ะ ฝีมือของคนไทยแต่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ที่นี่ตั้งอยู่ที่แหลมราชเวศตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ เป็นปราสาทไม้ที่ ใช้จินตนาการนะคะจากเรื่องราวของปรัชญาทางพระพุทธศาสนา การดำรงชีวิตนะคะ เรียกว่าลึกซึ้งมากๆนะคะ ต้องบอกเป็นปราสาทไม้เหนือจินตนาการการก่อสร้างอย่างยาวนาน ดูความละเอียดทุกจุดนะคะ จอยก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายแบบไหนให้ท่านได้เห็นถึงความสวยงามจริงๆ ข้างนอกเป็นทะเลค่ะ ปราสาทไม้สง่างาม เฉียดท้องทะเลแหลมราชเวศค่ะ
แสงมันเข้าตรงกลางเลย
3 2 1 รูปนะคะ จะถ่ายไม่เห็นตรงกลางด้านหลังนะคะย่อตัวลงแบบนี้ปรับแสงนิดนึงแบบนี้ แรงค่ะ
เรือนนั้นค่อยๆเกิดได้กำเนิดเลี้ยงดูและมีเราอยู่กับฟ้าแผ่นดิน นะคะเราเกิดมาอย่างว่างเปล่าไม่มีอะไรมาด้วยตอนไปสุดท้ายวาระสุดท้ายสิ้นลมหายใจแล้วก็ไปโดยที่ไม่สามารถนำสิ่งใดไปกับเรานะคะก็ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติที่มีแล้วด้วยความเป็นปกติเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเมื่อเรารู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นอย่างนี้เราควรใช้ชีวิตอยู่แบบทำความเข้าใจกับสิ่งที่มีคู่กันอยู่สี่คู่มีสุขแล้วก็มีทุกข์มีใครไหมคะอยากจมปลักกับตาตลอดชีวิตคิดว่าไม่เราต้องขวนขวายและดิ้นรนหาทางออกจากความทุกข์ให้มันมีความสุขให้คุณท่านยิ้มสวยถูกไหมคะมีความสุขเท่ากับการมีทุกข์มีลาภถูกหวยที่ใช้เงินหมดตายตายก็ได้ถูกหวยมารถชนก็ซ่อมรถฉุกเฉินนินทาว่าร้ายให้ร้ายกันถูกต้องไหมคะคุณท่านคุณแม่ขา เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบไม่ยึดติดกับรัก โลภโกรธหลงวิญญาณของเราของเรานะคะคุณแม่ขานะคะทำความดียึดมั่นเอาไว้เรื่องของการ ถือมั่นเรื่องของการไม่ยึดติดทุกอย่างของเราและปล่อยวางนะคะให้ลดละเลิกเริ่มไปปุ๊บ
แม่สามนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขออีกกล้องหนึ่งขออีกกล้องหนึ่งมองอีกกล้องหนึ่งห้องที่สวยที่สุดนะคะ และแน่นอนค่ะห้องนี้นะคะ มีความหมายนะคะอยู่ให้ดีนะคะทั่วและที่คนที่สัตว์แสดงถึงการอยู่ร่วมกันต้องใช้ความกตัญญูสูง ความเมตตาสูงนั่นเองค่ะนะคะจึงจะอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข ธรรมชาติเคารพธรรมชาติก่อนธรรมชาติต้องเคารพเรานะคะ ด้านในนะคะเป็นตัวอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขดังนั้นไม่ว่าจะด้านนอกด้านในจะเห็นได้ว่างานแกะสลักเป็นเรื่องราวของ เทพพรหมยงยักษ์นะคะที่ทุกท่านรู้จักและก็เห็นกัน มีทั้งด้านใน
พอเพียง พอเพียงกับสิ่งที่เรา มีกินมีใช้เท่า